เอาหัวไปเลยเฮง เอาหัวไปเลย โอ้ เดี๋ยวพาไปดูที่เทหน่อยไกลหรือเปล่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน มันก็จะหนวกหูระแนงหลังหน่อยนะ อีกเที่ยวเดียวน่าจะเลิกแล้วนี่ จะ5 โมงนะครับ อาบน้ำนี่เลยสบาย โอ้ลงมาข้างล่างถึงรู้ว่าชันอยู่ครับ แม่ โอ้บางฝุ่นเริ่มตรงแล้ว อีกนิดเดียว โอ้มาถึงติดติ๊กเกอร์เลยเหรอ โอ้ โอ้นพรัตน์ ยางแตกอีกไหมนี่ โอ้ ปะ เฉียดนิดเดียว โอ้ เทน้ำอย่างไหนนี่
บ้านพี่
ฮะ อ๋อ เขาให้เหรอ ฮะ
เฮ้ยผมต้องกลับมาส่งพี่ใช่ไหมนี่
เออ ทำไมจะจอดเลยเหรอ
ตุ้นว่าหมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยวให้คุณยิงขับตามก็ได้เดี๋ยวจอดข้างบน จะ5 โมงแล้ว
ว่าตรงนี้เขาเอาดินทรายและหน้าดินแดง
อ๋อ
เดินไปเดินมามันก็
เออ
เย็นพอดี
ใช่ไหม อันนี้ไปเทดินเหนียว
ความพอดีให้จาน
เอื้อโอ้ ยังลึก ได้ถึง20ไหมวันนี้
19
19กับไอ้นี่ พอได้อยู่
เมื่อวาน21เด้อ
อ้าว
นับตัวใหม่แล้ว
เร่งแจ้งเขายังอ่ะ
ไหน
เร่งแจ้งเขายัง
แจ้งใคร
21อ่ะ
ตัวไม่ได้ส่ง
อ๋อตัวไม่ได้ส่ง เดี๋ยวจอด
ตัวอยู่นี่
อ๋อยังไม่ได้ส่งตัว เปิดจบด้วย เปิดแตรด้วย ได้ยินไหมนั่น เรียกนี่
ครูเด่น
เปิดแตรอีก
บอกว่าอะไร
บอกว่าขับรถตาม
พี่พูดว่าให้ขับรถตามไป
โอ้ยจะเข้าบ้านเสียตีเลย
ครับไปบอกกง
ฝุ่นไหมวิ่งตรงนี้
ฝุ่นอยู่ บอกตะวันบอกวันตะวัน
บอกวันตะวันเลยอ่ะ1,100หมดไหมนี่
หมดพี่ตรงเนี้ย
นะ
ครับ
1,100 21 เที่ยว หมดเลย เหลือไหมไม่เหลือเลยวะ โอ้ มันไกลอ่ะขาละเท่าไหร่ขาละกี่โล
ไอ
ขาละ3บ่
โอ้ มันฝั่งนู้นอ่ะแต่ถ้ามันลัดไม่ได้ก็ดีมันอ้อม อ้อมไปนู่นแล้วก็วกขึ้นมาคืน
เออ20วันนี้19โอ้ ไอเต็มได้วันละ20อ่ะ
แต่อันนี้น่าจะราคาอื่นมั้ง
ไปนี่นะ
นั่นแหละ
300ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เอาพี่พีออกไปทางไหน
ไปนี่แหละ
ไม่เห็นสวนกันเนี่ย
เออเขาจอดแล้วมั้ง <coughs> นี่เส้นนี้ถ้าใครจำได้นะโอ้ปีที่แล้ว หน้าฝนแบบ โหด <laughs> ทางโหด
นั่นเนี่ยมีปัญหากันอีกแล้วนี่
ฮะ
มีปัญหากันนั่น
นี่ ใครมีปัญหากัน
มีปัญหากับฝั่งนี้
ฮะ
มีปัญหากับฝั่งนี้ที่วิ่ง
นี่นะ หมายถึงชาวบ้านมีปัญหา
นั่นแหละ
ทางนี่นะ
นั่นแหละ
ทางที่วิ่ง
มันฝุ่นเข้าบ้านกับข้าง
อ๋อ
นี่เขาให้วิ่งถ้ามีปัญหาโทรหา มันคนละสองเที่ยวอีก
ว้า ว้า แต่เราวิ่งไปฝั่งนู้นไม่ได้ผ่านหมู่บ้านไหมเหรอ
ไม่
สบายเลยนะ ไม่ได้ขึ้นถนนดำด้วยฝั่งนู้นนะ รอบได้ไหมกันนี่
ได้ครับ
แจ๋วเลย ว้า น้องมะนาวต้องรอบขนาดนี้ป่ะ เอ๊ะ
ได้ก็ดีแต่เครื่องมันไหวมัน
นะ
เพราะว่ามันเหลือนะ พี่ว่ามันกินน้ำมันหรือยัง
จักเหรอ ให้ทงว่าเขากินอยู่นะ ต้อง11.37หรือเปล่า ใช่ไหม ต้อง11.37เพราะว่า11.40มันก็ มันเป็น11.40อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เราต้องลดเป็น11.37น่าจะได้
อีนู่นใครโดนจับ
ใคร
คนชัย
โอ้ย
โก
เออรถไอ้โก โดน2 คัน ถ้าเองอยู่ก็น่าจะโดนอ่ะ
นี่จะมาก่อน
<laughs> ชิงมาก่อน
เหมือนรู้กันมาปุ๊บมาลงปั๊บ
โว้ย หน้าลานเลยแล้ว จับหน้าลานเสียโดมเลยแหละ
ออกมาจากลานก็โดนเลยล่ะ
เออ ก็วิ่งอยู่ข้างหลังอ่ะ อยู่ข้างหลังลาน ตอนแรกจะเอา 20,000 เพราะว่าไอ้คันแดงไม่ได้จดทะเบียน ก็เลยจะเอา 20,000ทีนี้
จดทะเบียนยังไง
ทะเบียนรถนี่แหละทะเบียนรถน่ะ ไม่มีทะเบียนไง
โอ้ยังไม่ได้
เออ เขาจะเอา 20,000ทีนี้คุยกันไปคุยกันมา ก็เหลือ ไอเดก้าเขาเอา 5,000ส่วนไอ้นั่น ไม่มีใบขับขี่ เอาไปโรงพัก
คนไหน
ไอ้ขับคันแดงเลย ไม่มีใบขับขี่ เอาไปโรงพัก
โดนจับอีก
เออ ว้า ถ้าวิ่งหน้าฝนไม่มีปัญหาหรอก นี่ไง เสียพี
ไปเมื่อกี้ไปสวนกันเลย
เห็นบน
เมื่อวานไม่ค่อยได้วิ่งเด้
อ๋อไม่สบายหรอ
ไม่สบายปวดท้อง
อ๋อ อะไรจะส่งตัวตอนไหนนี่
ไหน
เนี่ยหมดนี่อะ
หมดนี่ไหน
หมดตัวเนี่ยค่อยส่ง
อ้าวก็พี่เอากี่วัน10 วันไม่ได้ไหมนี่
นั่นแหละ ก็ 10 วัน
ก็เขาไม่ได้ให้สูง
อ๋อ
ก็เก็บไว้แล้วก็ไปรับ
ก็ให้เก็บไว้แล้วก็ส่งทีเดียวงี้นะ
นั่นแหละมันไม่เหมือนของวิชา ของวิชาเขาจะเก็บไว้
อ๋อ
อันนี้เทงานนอกไป ไม่เกี่ยวกัน
ว้า
พวกกูมาสเลนหมดเลย
<laughs> คือกรุงเจริญนี่ กันฝุ่นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม กันฝุ่นนั่นนี่
ไม่อยู่หรอก
ต้องรดน้ำเนาะ นี่เราวิ่งเบาๆนี่มีฝุ่นไหมเนี่ย
มีเหรอเขาจบเต็มเลยข้างหลัง
ใส่เกียร์นิ่มนวลดีครับ น่าจะใช้ทนอยู่ใส่เกียร์แบบนี้ พวกเกียร์ 6HK นี่เกียร์ 6 มันชอบหลุดนะครับผม ได้ยินมาหลายคันแล้วครับเกียร์ 6 ชอบหลุด รอดูคันนี้ครับจะหลุดไหม
แต่มันต้องดันถ้าใส่เกียร์ต้องดันแบบลึกๆเลย
นี่
แล้วก็อย่าไว้สักพักหนึ่ง ถ้าปล่อยปุ๊บปล่อยมือออกปุ๊บ
หลุด
หลุดเด้งออกมาคืน
นี่ เกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
อ๋อต้องดันให้สุด
ครับ
ไม่รู้จะทนหรือเปล่า
ถ้าดันแบบเบาๆแบบเคาะแค่เคาะแล้วเอามือออกปุ๊บ เดินหน้าปุ๊บไปขัดหลุดเลย
อ๋อนี่
หลุดยังน่ากลัว
นี่ มันหลุดมาแล้วเหรอ
แล้วรอบหนึ่ง
ว้า อันตรายเลยว่ะ
ต้อง
ต้องดันไว้ก่อนป่ะ
ใส่ตัวมือดันไว้นิดหนึ่งก็ปล่อยขาด เกียร์หกไม่มีปัญหาแล้ว
<coughs> เติมน้ำมันปั๊มไหนนี่ปั๊มเดิม
ดื่ม
นอนไหนนี่
นอนบอกเลย
นอนใคร
นอนกับพี่พีอาจารย์
ใครอีก
สามคน
สามคน
ครับ
ไอ้ตาล
ตาล
ไอ้ตาลไม่เห็นแล้วปะนี่อยู่ไหน
เขาให้ไปเป็นจับกัง
อ๋อ
ช่วยบอกโกเขาไปรับมันไปตลาดอีก
นี่ โอ้ยังไม่ถึงที่เทเลยครับ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้ หยอดแล้วหยอดอีก โอ้ลืมเอานั่นมาให้ว่ะ
เอาเลย
สเปรย์โฟมทำความสะอาด
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน ลืมเอามาให้ เป็นโฟมฉีดฉีดฉีดทำความสะอาด
เราเอาผ้าเช็ดอ่ะ เราเอาฟองน้ำ
ใช่ ผ้าก็ได้
สติ๊กเกอร์มาอย่าง
สติ๊กเกอร์อย่าง
บีมันโทรทวงเอาอยู่นั่น
ใคร
บีม
ฮะ
บีม
อ๋อยบีไหมวิ่งอยู่ไหน
รถออกจอกเตก
โอ้
คิดว่าเฟืองท้ายระเบิดหรือเปล่า
วิ่งยังไงเฟืองท้ายระเบิดวะฮีโน่ไม่ใช่ปะ
นี่เราเฟือง
โอ้ โหดโพด นี่ไปเทตรงไหนนี่อีกไกลไหมนี่
ไหน
เนี่ย
ไกลเลยยังไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่เลย
โอ้ ปอทอแล้วนะ ถึงไหม
ถึงไปอีกข้างในอีก
อู้
ที่ในฟาร์มวัว
ฟาร์มวัว โอ้ยฟาร์มเป็ดนั่นถมเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
ไอ้แร่ของกำนันนี่เยอะไหม
อีกเยอะอยู่
นี่ ดินจะพอไหมล่ะตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
โอ้
มันไม่ได้น้ำอ่ะ เขาจะซื้ออีกแล้วมั้ง เขาบอกประมาณ13 ไร่หรือเปล่า
แล้วก็ว่ามีอีก4 ไร่ถมตรงไหน4 ไร่
ไม่รู้แถวนี้เนี่ย อีก8 ไร่ตรงนี้ เดี๋ยวบัวทอง
กอดเกียร์ไว้เลยเว้ย เอ็งกลัวเกียร์หายไปกอดไว้
มา
8 ไร่ มี8 ไร่อีก ว้า
ไม่รู้ว่าแกได้รับไหมแกบอก แกบอกว่าไม่ต้องห่วงแกบอกทำงานตลอดทั้งปี
ทั้งปีเลยอ่ะ ทั้งปีเลยซื้อรถดำอีกคันหนึ่งว่ะ ใช่ไหม
มา
ซื้ออีกคันหนึ่งเนาะ
ที่คันหนึ่งใครครับ
เอ้า ยังไม่มีเพื่อนวะ โอ้
มีได้ไม่มีถ้ามีใบขับขี่เนาะ
นี่ อ้าวมาลูกพี่ พ้นอยู่ ไป ลงฝุ่นเราไม่ใหญ่หรอก เล็กๆใช่ไหม
ยังจะลงมาอีกอยู่
ใครลง
นี่นะ
เออ นู่นไปแอบตรงนู้น ไปเขาจอดนั่นแล้วเราก็ไปตัว
ถ้าคันมะนาวสวนไม่ได้นี่ตรงนี้ ถ้าน้องมะนาวสวนไม่ได้
นี่ ใหญ่เกินเหรอ
ใหญ่เลยต้องจอดให้อื่นไปก่อนให้อื่นไปเองเลย ถ้าอื่นโดนเองก็อื่นไปอื่นเลยต้องจอดแล้ว
เออ เออ <laughs> FC หอนดีว่ะคันนี้ หอนพอดีเลยคันนี้
ไอ้ตาโดดเสียง ตาเราเสียงเหมือนช้าง
นี่ <laughs> เสียงเหมือนช้าง นิ่งดีหมวกแน่นดีครับ หอนดีอ่ะยกหอนยกหอนเลยนะ
นี่หาทางรถไฟ
ดื่มดีวิตามินมีวิตามินอะไรวะน้ำอะไรนะ
น้ำดื่มประจำบ้าน
วิ่งไกลๆสบายเลยคันนี้ นี่แหละที่เอามาล่องอยู่โคราชครับผมก็เลยเลือก โรโบคอปเนี่ย น่าจะเหมาะสมดีครับสายล่อง สวยแล้ว งาน หมดแล้ว
เอา
ต้องวิ่งไปถม
ไปตรงไหนไปตรงโรงพยาบาล
ที่อื่นอีก ขายน้ำปลาเลยครับงานนี้
กำลังเลี้ยวกลับเลย
เออ โอ้
นี่ตรง ลงไป กระทอนเนี่ยเลย เอา
ดูไปไหน
ไปแข่งวิทยา
โอ้ ไกลไหม
ออกมานี่แล้วก็ขึ้นสะพานไปเข้าตรง โรงพยาบาลหัวทะเล
ล่องเลยครับของแท้เลย โอ
โอ้ยอย่าทิ้งนะ
้ตายแล้ว เออยังไงกันนี่ <laughs> ไอ้ตูน มันเป็นยังไง โอ้
มาขึ้นรถหนักตรงนี้เลยรถเยอะ
เออเอา ขายน้ำปลาเลยครับ เที่ยวนี้ขาดทุน
เขานินหมดเลย
ซ้ายขวาหน้าหลังมองดีๆ สวัสดีครับหัวหน้า ปัญหาเกิด
ไปได้ไหม
อ้าวรอยตูนยางระเบิดอีกอ้าวตายงานนี้ ได้อยู่ ประคองประคองไปนะ โอ้
ยางพอเปลี่ยนแล้วมา
ถึงที่ <laughs> อย่าขับเร็ว โอ้ ยางเก่าแล้วมั้ง
ยางเก่ายางหลัง
น่าจะ ปีเก่าแล้วอะ น่าจะถึงที่เทอยู่
ไปก่อนเลยวะ
โอ้แซงเลยเหรอ เป็นไงล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่บ่
สายเพนวี
อ๋อถึงที่เทแล้วครับ โอ้ เต็มแล้วแม่ตรงนี้ ไม่ได้มานานเลยครับ โอ้ สายล่องเลย อ้อมประเทศเลยเมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยว แตะดินก่อน ดินเต็มเลยเอง โอ้เต็มเลย สำรวจรถก่อน ไม่ได้เช็คน้ำมันเกียร์เลยครับ อันนี้ก็ซึมๆอยู่นี่ ซึมๆนิดหนึ่ง เลิกงานแล้ว19 เที่ยวแบบวันนี้ หาอะไรยัดอยู่ไหมนี่ หาอะไรยัดอ่ะ ให้มันไม่ให้มันดังอ่ะ เนี่ยคิง หาไม้เสียบข้างๆนี่ตรงเนี้ยมีรูอยู่นี่ ตัดไม้มาเสียบ ให้มันแน่น ใช้ได้ดีเลย ไม่มีเปื้อนท่อไม่มีเปื้อนแบต โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับเจ้าอินซีครับสวัสดีครับ